กาบเอากาบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องถ้าสองยูทู e เนาะไปที่เขามาครับส้มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์นะเด้อครับเพื่อเป็นกำลังเหตุใจเหตุคิปต่อไปเนาะเมื่อีหอนห้ากับสิห้ามาส้มบรรยากาศของหงเยียนห่างเนาะงเยียนห่างอยู่ในทถเท้าสรงหลก แถวเขตโซนอบอชของเมืองเมืองเราเง่เมืองประมาณเมืองเราเงาานะซึ่งแม้นว่าเมือนห้อาไรไมายาทพี่เอือยเ้องมายาทพี่เอือยอยู่แถวเขตนี่ล้ะกงมาเห็นสภาพของโรงเยี่ยมห,หรือเรมาบรรยากาศของเขต อีสั่งหรอกบรรยากาศของบ่แม่นว่าเว้าเนาะบ่แม่นว่าเว้าให้เมืองแข็งประเทศตัวเองดอกแบบว่ามันอยู่ในเขียะสนับบดมากระสีพมาณนี้เนาะตรงมันบรรยากาศในเขตยะบรรหนะก็สิประมาณนี้เนาะนี่ก็เป็นแบบว่าโรงเรียนหาที่เขาเคยเรียนมาก่อนนะเคยเรียนมาก่อนหนะนี่อันนี้เขาก็เลย้าย่นี้ไป เหียนอยู่หลังนู้นเน,ะนาะนาซิเมนก็เหียใหม่หรือว่าเขาบิเรียนสมบูรณ์จม,มันมีครูสอนในเหียนเขาว่าประเทศลาวขาดแคลนครูอาจารย์เนาะนักเรียนกับบทเรียนสิบประมาณน,นี่ซึ่งมันว่าบรรยากาศแถว โงเยียนนี่ก็รวมสมบูรณ์ดีทั้งวัฒนธรรมธรรมศาสตร์เนาะนี่แหละฮันอาซิเมนห้องเยียนเก่าเขาแล้วนี่อาซิเมนห้องเยียนใหม่ที่เขาอยายมาเยียนแต่ว่านาซิเมนสวนเขาพาห้องเยียนเนาะแต่ว่าเขามาเถือกสวนยามนี้เขามาเถือกสวนนาฝนแบบว่า ละลูกการส่วงที่ว่าเขาพาองเฮียนเข้ามาจากประเทศไทยเนะเาะฮะมาย่ยามบ้านพี่เอื้อยกองเมืองเรางาแข็งสระวันเนาะจากเฮามาย่ยาม,มาเดินมาเที่ยวชมเที่ยวบรรยากาศเที่ยวท่าธรรมศาสตร์ทางเมืองสระวันเมืองเรางาเนาะเออแข็งสระวันเมืองเรางา ก็ได้ผ่านมาแล้วก็เห็นแล้วก็มาทายพี่น้องได้ครับส้มมาฟังไปนํากันเนาะนี่ก็แม่นป่ายหงเหียนเขาเนาะเนี่ยอาิซม่นห้องการเขาเนาะห้องการหงเหียนหองแบบว่าหองครูอาจารย์ห้องการเนาะอยู่ประเทศเราก็เสื่อวมาห้องการก็อะไเอากงั่เอามาเลี้ยงกินอย่าเทวหงเหียนเนี่ยเนาะ แบบบอลเด่นบอลทีสังหมเง่าเย็นดีเนาะโมอแกกันใหนเล็กหน่อยนักเขียนลรเลเร่นมีความซุกดีบอกตรงๆโดนควา,รามรมมักบรรยากาศแบบนี้เนาะแบบว่าโซว,วากันความมีกีตาร์ควาเสียมัดนั่งต่อกีตาร์หลงเพลงอยูเท้านี่อ้มีความโคตรมีความซุกเลยมันหอมเง่าดีเนี่ยตอนเนถทายเป็นหัวหน้าปโป๊กเนาะ อาซีเมานห้องเยียนนี th th ่แหละที kh ảo kh ảo ่แบบว่าเ่าถ่ายทำเยียนว่าห้องเยียนน่ะมันมันกับแมลงอยู่ห้องห้องเยียนน่ะอยู่หมองนี่แต่ว่าบางที่เขาแบบว่าบรายน้ำใส่แล้วห้องเยียนตัวนี้ก็ขยายไปอยู่ห้องเยียนตัวนั้นเนาะห้องเยียนฟังนั้นพอการเงียนเขาเข้าแบบว่า อันนี้พอเริ่มมาถ่ายนะวันนึงว่ามันหะในเงี้ยินข่าวๆาว่าววทั้งสองปปเลาวขาดครูอาจารย์นักเรียนอาตาเงินเฟ้ออาตาเงินตำ่ำครูอาจารย์บบมีสอนนักเรียนในเงี้ยในข่าวในเฟซบุ๊กในโซเชียลหรอันจะแมนความจริงจะบ่บแมนเนะาะเขากับบไทุ้ท้เท่าถึงเหตุการณ์ เนี่ยบรรยากาศทางบ้านเขาศาสนาสิบประมาณเนี่ยมันอยู่ในสวนป่ายางมันอยู่ในสวนแมบว,ว่าในเขตในสวนยางพาราในสวนยางอันนั้นนะเออในในสวนอย่างสวนป่ามันเนียมันอยู่ข้างในโซดๆพี่ควผยพานมาเียนี่พอดีก็เลยมาถ่ายเบิง่งเนาะ ให้ที่เขามาเบิงกับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ให้เล้อครับเพื่อเป็นกำลังใจเห็ุคลิปต่อไปเพือ่อบ่พาดข่าสารใหม่ๆเฮากได้เฮตุคลิปต่อไปตลอดเนาะบรรยากาศของบ้านเขาก็ประมาณนี้เนาะบ่ได้บ่แม่สิว่าคือเขียนในเมืองในตลาดตะเลบ่มีหรอกแถวนี่ไใอยากออกไปตลาดกับขี่รถอ,ออกไปนอกกลสุูประมาณสามสี่สิบลักพ่นาะ จะก,กว่านั้นเป็นหาสิบลักลอยลักประมาณนั้นแหละใกล้แห่งอีเดีเขาเขามาในป่าเลอยอีเดีแถวนี้เอา,นาเนาะฮะกัจบคลิีไปประมาณนี้สวัสดีครับ